รถคันนี้คือ Lambretta x300 แต่งแบบทัวริ่งนะครับ ตัว Lambretta x300 เนี่ยราคา 154,900 บาท ส่วนของแต่งนะครับ ชิ้นแรกก็คือชิวหน้านะฮะ ชิวหน้านี่ราคา 1,800 บาทนะ สามารถปรับสูงต่ำของตัวชิวได้ด้วย แล้วก็ crash bar นะครับ หรือว่ากันล้มด้านหน้านี่ราคา 3,900 บาท แข็งแรงมากนะครับ สามารถใส่อุปกรณ์อย่างตัวชุดไฟนะครับ fog lamp เนาะ หรือว่าสปอตไลท์คู่หนึ่งนะครับ 1,100 บาทนะครับ ข้างละ 550 บาทเนาะ ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับก็คือที่ใส่แก้วที่วางแก้วเนาะ 1,800 บาท แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าควรจะมีก็คือการ์ดท้ายนะฮะหรือว่า crash bar ท้ายตรงนี้กันล้มด้านท้ายตรงนี้ราคา 1,700 บาท เพราะว่า body ด้านข้างของแรมเนี่ยตัว X300 เนี่ยจะเป็นเหล็กนะ ถ้าล้มมาเสียตังค์เยอะนะครับ กล่องท้ายนะครับเป็นของ v e r s i นะครับ ตัวนี้ราคา 11,000 บาท มี inner ด้านในนะครับ บุมาอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นอลูมิเนียมเนาะ